สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม การต่ออุปกรณ์นะครับผม ที่ผมได้ทำการซื้อมาใหม่นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับผม ชิโนไทม์เมอร์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น รุ่นนะครับ เอส วี พี ขีดเก้าหนึ่งหกนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เอส วี พี ขีดเก้าหนึ่งหกนะครับผม อันนี้ที่ผมจะมาทำการติดตั้งนะครับก็คือเป็น อุปกรณ์นะครับป้องกัน ไฟเกินไฟตกนะครับผมนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะครับ ตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับผม ตามการตั้งค่าต่างๆนะครับที่เราทำการเซตค่าไว้นะครับผม อันนี้ก็คือ ตู้ Consumer Unit นะครับที่บ้านของเรามี เดิมอยู่แล้วใช้เดิมอยู่แล้วอย่างนี้นะครับผมแล้วเราอยากจะเพิ่มตัวอุปกรณ์ป้องกันไฟเกินไฟตกนี้เข้าไปในระบบนะครับเราจะต่อในลักษณะไหนนะครับผม ตู้ Consumer Unit นะครับที่ผมทำการติดตั้งไว้ก็คือขนาด เมตรนะครับห้าสิบแอมป์ นะครับห้าสิบแอมป์ ลูกนะครับ ตัวป้องกันอุปกรณ์ป้องกันไฟตกนี้นะครับผม นะครับเราจะใช้เท่าขนาดตัวเมนเลยก็ได้หรือน้อยกว่าก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นเมนห้าสิบแอมป์นะครับผมทำการตั้ง ผมมาทำการซื้อมานะครับก็คือขนาดสี่สิบแอมป์นะครับแต่ว่าเราสามารถให้ขนาดเท่าตัวเมนก็ได้หรือน้อยกว่าก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าห้ามมากกว่านะครับผม ห้ามมากกว่าตัวเมนนะครับ เราจะทำการติดตั้งนะครับผมก็ต้องทำการถอดชุดหน้ากากออกนะครับผมเราเอาตัวเมนเบรกเกอร์หลักลงนะครับผม ลงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาครอบนะครับผม สมมติว่าที่บ้านเพื่อนๆใช้ตู้ Consumer Unit อยู่แล้วอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมล็อกไว้ตัวเดียวนะครับ สำหรับ ตัวนะครับชุดป้องกันไฟตกไฟเกินนี้นะครับผมก็คือถ้า ตู้ Consumer Unit ของเรานะครับผมนะครับอันนี้ก็คือ มีลูกที่ผมไม่ได้ใช้นะครับมีลูกที่ไม่ได้ใช้อยู่นะครับแต่ว่า ตู้ลูกนี้นะครับผมก็คือสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าก็คือก็มีที่มาแถมมากับลูกกับตู้เลยก็คือแค่สี่ สี่ลูกนะครับผมแต่ว่าสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกนะครับแต่ตัว อุปกรณ์ป้องกันไฟตกนะครับมันจะเป็นแบบลักษณะสองลูกนะครับผมนะครับเหมือนตัวเมนอย่างนี้นะครับผม นะครับก็จะขนาดใหญ่ ดังนั้นนะครับผมก็จะทำการถอดออกหนึ่งลูกนะครับผมถอดออกหนึ่งลูกแต่ลักษณะการที่เราจะเอามาต่อเข้าในตู้ Consumer Unit นะครับ เพื่อนๆสามารถขยับนะครับ นะครับขยับลูกย่อยให้ออกมาทางด้านขวามือก็ได้แล้วเราสามารถเอามาต่อแทนนี่นะครับผมเอามาต่อเข้ากับ นะครับต่อตรงนี้เลยนะครับผมนะครับหลังจากตัวเมนมาเลยนะครับผมนะครับเป็นลูกที่สองเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะเอามาตรง ทางด้านสุดท้ายเลยก็ได้นะครับผมก็คือแล้วแต่เราสะดวกนะครับอ่าแต่ว่าผมจะเอามาต่อให้เพื่อนๆรับชมก็คือทางด้านขวามือสุดเลยแล้วกันนะครับผม อ่าผมก็ทำการถอดออกหนึ่งลูกนะครับผม ถอดออกหนึ่งลูกนะครับอ่าก็ทางลูกด้านนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วเราก็ ใส่ตัว อุปกรณ์ป้องกันไฟตกไฟเกินเข้าไปนะครับผม อันนี้ก็จะเสียบทางด้านบนลงก่อนนะครับแล้วก็ทำการดึง ตัวด้านล่างนะครับผม อ่ะนี่นะครับ ในคลิปก่อนนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับทำการเซตค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เราเอาเมนลงแล้วก็จริงนะครับเราก็จะทำการเช็คดูไฟขาออกนะครับว่ามีมีไฟจ่ายมาหรือไม่นะครับผม อ่ะนี่นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมผมใช้เป็นสายไฟพ่วงกันอยู่นะครับพ่วงจากตัวเมนมาเข้าลูกย่อยนะครับผมผมก็จะทำการถอดนะครับถอดออกก่อนเลยนะครับผม แต่ว่าโดยปกติแล้วอาจจะเป็นบัตรบาร์นะครับบัตรบาร์นะครับผม แต่ว่านี่ผมใช้สายไฟพ่วงอยู่นะครับ แล้วก็ถอด ชุดบัตรบาร์หรือสายไฟที่เราทำการพ่วงจากตัวเมนมาลูกย่อยนะครับออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการ เริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับผม เส้นนี้นะครับก็คือเส้น นิวตันนะครับผมนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือนิวตันนะครับเส้นนี้นะครับ ที่ไปเข้าบัตรบาร์ของนิวตันนะครับ สำหรับเส้นนี้นะครับผมนะครับผมก็จะทำการแก้ไขนะครับจะทำการแก้ไขตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะทำการถอดออกนะครับผม เราถอดออกมาแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการดัดนะครับเพื่อที่เราจะเอามาต่อเข้าตัวชุดอุปกรณ์ป้องกันไฟตกนี้นะครับผม นะครับก็คือจะใช้เส้นเดิมนี้เลยนะครับ อ่าเห็นนะครับอันนี้ก็คือเราทำการดัดใหม่เลยนะครับผม อ่าเดิมทีก็ไปเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับอันนี้ผมก็จะมาเข้าที่ตัว อุปกรณ์ป้องกันไฟตกนี้นะครับผม อ่าก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับขาเข้าก็คือ new N นะครับ N กับ L นะครับผม อ่านี่นะครับเราก็เอามาเข้าที่ อ่าตรงสัญลักษณ์ N นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ อ่ะ อ่าน่าจะแน่นหนาดีแล้วนะครับผม อ่าต่อมาผมก็จะเพิ่มนะครับเส้นสายไฟนะครับ อ่าเส้นสายไฟนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็ได้ทำการดัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้ผมก็จะต่อเข้านะครับ อ่าตรงจุดต่ออ่าเส้นลายขาออกจากตัวเมนเบรกเกอร์นะครับผมนะครับ เมนตัวนี้นะครับ neutral จะเข้าด้านซ้ายนะครับผมนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเส้นลายขาออกก็เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับขาออกนะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับแล้วเราก็มาพ่วงใส่ นะครับ อุปกรณ์ป้องกัน ไฟเกินนี้นะครับผมก็เข้าตามสัญลักษณ์เลยนะครับ อ่านะครับผม อ่าต่อมาขาออกนะครับจากตัว ป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับผม จากขาออกนะครับ อันนี้ผมก็จะเพิ่ม อ่าตรงจุดต่อนะครับผม อ่าเส้น neutral ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะครับ อ่า neutral นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการดัดไว้เช่นกันนะครับผม อ่าเราก็เพิ่ม ตรงขาออกนะครับ neutral นะครับ อ่านี่นะครับขาออก อ่าปลายสายนะครับเราก็จะเอาไปเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับผม เข้าตรงจุดไหนก็ได้เช่นกันนะครับผม อ่ะนี่นะครับ อ่าต่อมาก็จะเพิ่มอ่าเส้นลายนะครับ ขาออกนะครับ อ่าเพิ่มเส้นลาย อ่า นี่นะครับผม อ่าเส้นลายนะครับผมก็จะจำเข้า ตัวป้องกันไฟเกินนะครับผมอ่าแล้วผมก็จะพ่วงนะครับพ่วงจากตรงจุดนี้นะครับ มาเข้าลูกย่อยลูกแรก นะครับ ลูกแรกทางด้านขวามือนี้นะครับผมนะครับทางด้านนี้นะครับผม อันนี้ผมได้ทำการดัดไปเรียบร้อยแล้วเพื่อ อ่าจะให้คลิปไม่ต้องยาวมากนะครับผมนะครับ อ่า อ่านี่นะครับผม ลายนะครับแล้วก็มาพ่วงใส่ลูกย่อยนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการพ่วงจากลูกย่อยนะครับลูกที่เราพ่วงเมนเข้ามานะครับ ให้ครบเนี่ยอันนี้ผมใช้ไม่กี่ลูกเองนะครับเราก็พ่วงถึงกันเลยนะครับผม อ่ะผมก็จะพ่วงเข้าไปเลยนะครับผม พ่วงจากลูกลูกนี้นะครับ มาเข้าลูกที่สองนะครับผม แล้วก็พ่วงจาก ลูกที่สองมาเข้าลูกที่สามนะครับ ผมไล่มาจากด้านขวานะครับผม แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับ อ่ะก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาไล่สายกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตู้รุ่นนี้นะครับที่ผมพาเพื่อนต่อนะครับผมก็คือ เมนเข้ามาทางด้านบนนะครับผมนะครับเมนด้านบน แล้วก็ ขาออกนะครับผมขาออกโดยปกติแล้วก็คือจะทำการพ่วงนะครับพ่วงเส้นลายเข้ามาสู่ลูกย่อยทางด้านนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ขาออกชุดนี้ก็คือเป็นชุด อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราใช้งานก็คือต้องเอามาต่อเข้าด้านบนนะครับผม ตัวนี้ที่เราเอามาต่อเพิ่มนะครับ ก็คือ เส้น neutral นะครับผม นะครับ neutral ของเราก็ จากตัว main หลักนะครับผมจาก main หลักก็วิ่งเข้ามาที่ตัวป้องกันไฟเกินนะครับผมนะครับ เส้นลายเช่นกันนะครับผมนะครับก็ขึ้นไปที่ด้านบน แล้วก็ นะครับมาจ้ำเข้าตรงขั้วลายนะครับ แล้วก็ขาออกนะครับผมขาออก เส้นลายนะครับ เส้นลายนะครับก็มาจ้ำเข้าลูกย่อยนะครับผมนะครับ แล้วก็ ลูกย่อยก็ต่อพ่วงถึงกันทั้งหมดนะครับผมนะครับ นิวตันนะครับ นิวตันเราก็ ต่อออกไปเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็เท่ากับว่า ตัว main นะครับตัว main ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวควบคุมหลักนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวป้องกันไฟเกินไฟตกนะครับก็จะเป็นตัวควบคุมตัวที่สองนะครับแต่ว่าเราเอามาต่อตรงด้านขวามือสุดแต่ว่าจะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวควบคุม ตัวที่สองนะครับผม เดี๋ยวเรามา ทำการทดสอบนะครับผมนะครับเปิดไฟเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเราทำการ on main breaker ขึ้นนะครับผม on main breaker ขึ้นเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็จะมี นะครับ กระแสโวลต์นะครับผม อ่าก็จะมีโวลต์ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ on ลูกขึ้นนะครับผม อ่าอันนี้ผมใช้อยู่แค่สองลูกนะครับผม อันนี้ที่โชว์นะครับ แรงดันนะครับผมนะครับไฟเข้านะครับ นะครับสองร้อยสิบสองนะครับสองร้อยสิบสองโวลต์นะครับผมแล้วก็ค่ากระแสนะครับที่กินไปที่ผมใช้ไฟอยู่ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ ศูนย์จุดสาม แอมป์ นะครับ ถ้าเราต่อในลักษณะนี้นะครับผมตัวป้องกันไฟตกป้องกันไฟเกินตัวนี้นะครับผมก็คือจะควบคุมทั้งบ้านของเราเลยนะครับผมนะครับที่เราต่อออกไปใช้งานก็คือควบคุมทั้งบ้านเลยนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผมทำการ ทดลองเปิดแอร์ลองดูนะครับผมที่เป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับอันนี้นะครับ กระแสที่ขึ้นมานะครับผมนะครับจากเปิดไฟปกติก็ ศูนย์จุดสาม แอมป์ใช่ไหมครับผมอันนี้ผมทำการเปิดแอร์เคลื่อนที่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็กินกระแสอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับหรือ ห้า แอมป์อันนี้นะครับผมนะครับ อ่านี่นะครับก็คือลักษณะการต่อนะครับ ตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับผมเข้าไปในระบบตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตที่เราใช้เดิมอยู่แล้วที่บ้านของเรานะครับผม ครับผม KPCP DIY สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม